ฟัง รายการพุทธแบบเซนทุกๆท่านนะครับ วันนี้คือวันที่ 24 กรกฎาคม มกราคม 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟัง เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาธรรมกงอันหรือโกอาน วันนี้ก็จะมาพูด จะมาอ่านข้อที่ 783 ถึง 792 รวมแล้ว 10 ข้อ ซึ่งเป็น คำสอนฮวงโป ซึ่งท่านพุทธทาสได้แปล นะครับ เป็นหนังสือชื่อว่าคำสอนฮวงโป ผมก็ได้นำมาสรุป เป็นหัวข้อเป็นประเด็น แล้วก็ มีการตัดทอนข้อความบางอัน แก้ไขนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้ ท่านผู้ฟังฟังแล้วเข้าใจ สาระของ คำสอนฮวงโปนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ขอเริ่มต้นที่ข้อ 783 ชื่อว่าสรรพสัตว์มีโพธิเรียบร้อยแล้ว สรรพสัตว์มีโพธิเรียบร้อยแล้ว มีผู้ถามปรมาจารย์ฮวงโปว่า สมมุติว่าทั้งหมดนั้นเป็นเช่นนั้นจริงๆ แล้ว ภาวะเช่นไรโดยเฉพาะเล่า ที่ถูกหมายถึงความหมายของคำว่าโพธิ <coughs> ปรมาจารย์ฮวงโปตอบดังนี้ ความหมายของโพธินั้นไม่ใช่เป็นสภาวะและไม่ใช่เป็นลักษณะใดๆ พระพุทธองค์มิได้ทรงบรรลุถึงโพธิ เวไนยสัตว์มิก็ไม่ได้ไล่จากโพธิ มันไม่ใช่สิ่งที่บรรลุถึงได้ด้วยการกระทำของใคร หรือไม่ใช่สิ่งที่ต้องการแสวงหาได้ด้วยจิตของผู้ใด อีกทั้งเวไนยสัตว์ทั้งหลายเป็นสิ่งที่ไร้สภาวะ นั่นก็คือเวไนยสัตว์ว่างจากสภาวะและลักษณะใดๆ และเป็นอันเดียวกันกับโพธิแล้ว นี่คือข้อที่ 783 นะครับ ต่อไปข้อที่ 784 ไม่มีอะไรที่ใครจะบรรลุถึงด้วยจิต ไม่มีใคร ไม่มีอะไรที่ใคร จะบรรลุถึง ด้วยจิต เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ มีผู้ถามปรมาจารย์ฮวงโปว่าแล้วคนเรา จะบรรลุหรือเห็นแจ้งต่อโพธิจิตได้อย่างไรกันเล่า คำตอบของปรมาจารย์ฮวงโปมีดังนี้ โพธิมิได้เป็น สิ่งซึ่ง ต้องบรรลุถึงหรือเข้าถึงหรือเห็นแจ้ง เดี๋ยวนี้นี่แหละถ้าพวกเธอสามารถเข้าใจซึมซาบ ถึงความที่มันเป็น สิ่งที่ไม่ต้องการบรรลุถึงด้วยจิตของเธอเอง และเป็นผู้แน่ใจจริงๆว่าไม่มีอะไรเลยที่ใครเคยบรรลุถึง แล้วเธอจะเป็นผู้มีโพธิจิตไปแล้วทันที ทั้งหมดนี้ เป็นปริศนาธรรมหรือกงอันนะครับ ผู้ฟังจะต้องขบคิด ติดตรองโดยไม่ต้องใช้ความคิดนึกปรุงแต่ง หรือไปรู้ไปประจักษ์แจ้งโดย รู้ซื่อๆตรงๆไม่ใช่รู้เพราะความคิดเอาเองว่ารู้อย่างนั้นรู้อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นธรรมะนี้เป็นธรรมะโลกุตระของฝั่งโน้นคือฝั่งนิรวานหรือนิพพาน ไม่ใช่ธรรมะของฝั่งนี้ที่พูดกันว่านิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ต้องการพ้นทุกข์ต้องการมีความสุขพระพุทธเจ้าสอนเรื่องทุกข์และการดับทุกข์ไอ้ไม่ใช่นะครับคนละเรื่องฝั่งโน้นฝั่งโลกุตระไม่มีสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าเป็นทุกข์เป็นสุขมีคนเป็นหญิงเป็นชายเป็นคนไทยฝรั่งมีคนเดือดร้อนมีคนมีปัญหา มีคนต้องปฏิบัติธรรมอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีนะครับฝั่งโน้นมีแต่ฝั่งโลกียธรรมเท่านั้นนะครับ ที่เรียกว่าโลกธรรม8ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์บุญบาปเนี่ยเป็นเรื่องของคนฝั่งโลกียธรรม ที่ผมกำลังอ่านของฮวงโปนี้เป็นฝ่ายโลกุตตรธรรมซึ่งเป็นภาษาอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่จริงภาษาอีกแบบที่ว่าก็ไม่มีอะไรซับซ้อนบอกตรงไปว่าไม่มีอะไรที่ใครจะบรรลุถึงด้วยจิต แค่นี้นะครับ ให้เราเข้าใจแค่นี้จบกันเลย <laughs> ไม่ต้องเข้าใจมาก เอาละครับต่อไปข้อที่785 785ไม่มีอะไรที่ใครจะบรรลุถึงได้ด้วยจิตเป็นตอนที่สองนะครับ เพราะเหตุที่โพธิมิได้เป็นภาวะอย่างใดอย่างหนึ่ง มันจึงมิได้เป็นอะไรอะไรเพื่อให้เธอบรรลุถึงเพราะฉะนั้น จึงมีคำจารึกเกี่ยวกับคำ ตรัสของพระพุทธเจ้า พระพุทธโคตมะคือพระพุทธเจ้า ว่า เมื่อตถาคตยังท่องเที่ยวอยู่ในพุทธสมัยของพระพุทธเจ้าทีปังกร ก็ไม่มีอะไรแม้แต่นิดเดียวที่เราจะต้องบรรลุ ในเวลานั้นเองที่พระพุทธเจ้าทีปังกรได้ทรงพยากรณ์ว่า แม้เราตถาคตก็เหมือนกันจะเป็นพุทธองค์หนึ่งดังนี้ นี่คือสิ่งที่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะครับ โดยอ้างถึง ว่าเมื่อตถาคตยังท่องอยู่ในพุทธสมัยของพระพุทธเจ้าทีปังกร ไม่มีอะไรแม้นิดเดียวที่เราต้องบรรลุในเวลานั้นนั่นเองที่พระพุทธเจ้าทีปังกรได้ทรงพยากรณ์พระพุทธเจ้าของเราว่า แม้เราตถาคตก็เหมือนกัน จะเป็นพุทธองค์หนึ่งก็จะเป็นพุทธองค์หนึ่ง นี่คือข้อที่785ต่อไป786ไม่รู้สึกว่ามีพุทธะที่จะเป็นผู้ตรัสรู้ โดยการปฏิบัติตามวิถีนั้นพวกเธอก็ได้แต่เพียงแสดงท่าทีว่า จะเข้าถึงพุทธภาวะให้สำเร็จ แม้เธอจะใช้เวลากลับแล้วกลับเล่า ในการปฏิบัติเช่นนั้นเธอก็จะเข้าถึงได้เพียงสัมโภกาย และนิมานกายเท่านั้นแล้วข้อนั้นมันเกี่ยวอะไรกันเล่า กับพุทธ ภาวะดั้งเดิม และแท้จริงของพวกเธอ ด้วยเหตุนี้แหละจึงมีคำจารึกไว้ว่าการแสวงหาพุทธะข้างนอก เพื่อให้ได้พุทธะที่มีรูปนั้นไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่พวกเธอจะต้องทำดังนี้ นะครับนี่คือ ข้อที่786ที่ชื่อว่าไม่รู้สึกว่ามีพุทธะที่จะเป็นผู้ตรัสรู้ โดยการปฏิบัติตามวิธีนั้นพวกเธอก็จะได้แต่เพียงแสดงท่าทีว่าจะเข้าถึงพุทธภาวะให้สำเร็จแม้เธอจะใช้เวลากลับแล้วกลับเล่า คำว่ากลับแล้วกลับเล่าเนี่ยหมายถึงว่าเป็นคำพูดนะครับเป็นการ ยกตัวอย่างขึ้นมาแท้จริงแล้วไอ้กลับเกิบนี่ไม่มีนะครับไม่มีกลับเก็บที่ไหนเป็นภาษาโบราณที่เขาพูดขึ้นมาเท่านั้นเองเปรียบเทียบ ว่ายุคหนึ่งสมัยหนึ่งก็ได้กลับหนึ่งก็ได้ครับ ในการปฏิบัติเช่นนั้นเธอจะเข้าถึงได้เพียงสัมโภกายไอ้นี้ก็เป็นเรื่องของมหายานนะครับที่วงโปยกตัวอย่างสัมโภกายนิมาลกาย ธรรมกายสามกายกายทั้งสามซึ่งในทางเซนก็ไม่มีเขาเพียงแต่ยกพูดเอามหายานมาพูด เท่านั้นเองนะครับ และนิมาลกายเท่านั้นข้อแล้วข้อนั้นมันเกี่ยวอะไรกันเล่ากับพุทธะดั้งเดิม และแท้จริงของพวกเธอเห็นไหมครับ มันเป็นภาษาเป็นคำพูดไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะครับ จะธรรมกายนิโพกายอะไรกายเนี่ย มันเป็นเรื่อง ภาษาเป็นเรื่องคำพูด <laughs> มันไม่ได้มีอยู่จริงไม่ได้มีธรรมกายจริงๆไม่มีสัมโภกายที่ไหนไม่มีนิมาลกายที่ไหน มหายานก็พูดตาม ที่เขา สืบทอดกันมาว่ามีกายสามกายกายกายทิพย์กายเนื้อกายอะไรเนี้ยผมก็ ไม่ค่อยได้ รู้เรื่องไอ้มหายานนะครับ เหมือนกับสัมโภคกายธรรมกายนิรมาลกายนี่ครับ เขาเป็นเพียงแต่ยกตัวอย่างขึ้นมา เหมือนกับเรายกตัวอย่างเทวดามีพวกอินพวกยมพรหมพวกยม พบาลเรื่องอะไรเนี่ยยกตัวอย่างมาพญามัจจุราชแต่จริงแล้วมันไม่ได้มี เพียงยกตัวอย่างขึ้นมาคุยกันเล่นเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้น จึงมีคำจารึกไว้ว่าการแสวงหาพุทธะข้างนอกเพื่อให้ได้พุทธะที่มีรูปนั้นไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่พวกเธอจะต้องทำเห็นไหมครับ เพราะเรามันเป็นพุทธะอยู่แล้วจิตเป็นอยู่แล้วอ่ะ ทุกคนมีพุทธภาวะ จิตพุทธะอยู่แล้ว แล้วจะต้องไปทำอะไรให้มันเกิดอะไรไปหาอะไรให้ได้อะไรมันเพียงเพ้อเจ้อไปเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับ ต่อไปข้อที่787ปรากฏการณ์ในจักรวาลคือพุทธะ ตอนที่1นะครับ มีผู้ถามปรมาจารย์ฮวงโปว่าถ้าพวกเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพุทธะสิ่งสูงสุด อยู่ตลอดเวลาแล้วสัตว์ที่เกิดในกำเนิดทั้งสี่และอยู่ในภูมิทั้งหก ทำไมแต่ละคนจึงมีลักษณะต่างกัน ตามกำเนิดและภูมิของตนด้วยเล่า ปรมาจารย์ฮวงโปตอบดังนี้ ธาตุแท้ซึ่งเป็นเนื้อหาของพุทธะนั้นเป็นสิ่งสิ่งเดียวซึ่งเต็มเปี่ยมอยู่ทั้งหมด ไม่มีการล้นไม่มีการพร่องมันแทรกซึมอยู่ในภูมิแห่งความเป็นอยู่ของสัตว์ทั้งหกภูมิ ถึงกระนั้นมันก็ยังเป็นเนื้อเดียวกันซึ่ง เต็มเปี่ยมอยู่เสมอทุกคนทุกแห่ง ดังนั้นปรากฏการณ์ทั้งหลายในสากลจักรวาลนี้ทุกๆอย่างล้วนเป็นพุทธะหรือสิ่งสูงสุดนั้นทั้งนั้น นี่คือคำตอบฮวงโปว่า ปรากฏการณ์ทุกอย่างเป็นพุทธะหมดเลยไม่มีอะไรยกเว้นนะครับ ปรากฏการณ์ทั้งหลายในสากลจักรวาลนี้ทุกอย่างล้วนเป็นพุทธะหมดเลยเป็นสิ่งสูงสุดหมดเลย นี่ก็คือ การที่ตรงไปที่พุทธะพุทธภาวะ ทุกอย่างเป็นพุทธะ เราไม่ต้องไปแสวงหา เพราะมันไม่มีได้ไม่มีไปต้องไปทำให้มันได้ใช่ไหมไม่มี นะครับ ต่อไปข้อที่788ปรากฏการณ์ในจักรวาลคือพุทธะเป็นตอนที่2เมื่อกี้ข้อ787เป็นตอนที่1นะครับ เนื้อหาแห่งสูตรนี้เนื้อหาแห่งสูตรนี้ แห่งพุทธะนี้โทษครับเนื้อหาแห่งพุทธะนี้ อาจจะเปรียบได้กับ ประหลอดจำนวนหนึ่ง ซึ่งเมื่อกระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทางแล้ว ย่อมกลับรวมตัวเป็นสิ่งสมบูรณ์สิ่งเดียวได้ในที่ทุกแห่ง เมื่อยังไม่กระจายมันเป็นธรรมชาติของสิ่งเดียว ของสิ่งเดียวที่ปรากฏอยู่ด้วยของทั้งหมด หรือของทั้งหมดซึ่งประกอบกันเป็นสิ่งเดียว ส่วนรูปร่างและปรากฏการณ์ต่างๆซึ่งมันแสดงออกมาเป็นทางหนึ่งนั้น เปรียบเสมือนกับที่อยู่อาศัยเหมือนกันแท้ กับคนที่ยอมทิ้งโรงเลี้ยงสัตว์ เพื่อเอาบ้านที่เขา ที่สบายฉันใด คนเราก็เปลี่ยนร่างที่เป็นมนุษย์เพื่อกายสวรรค์และเปลี่ยนสูงขึ้นไปตามทำนองนั้น จนถึงปัจเจกพุทธะขั้นโพธิสัตว์และขั้นพุทธะทั้งหลาย นี่ หมายถึงปรากฏการณ์ในจักรวาลคือพุทธะนะครับ เพราะฉะนั้น บทสรุปก็คือ เหมือนกันแท้กับคนที่ยอมทิ้งโรงเลี้ยงสัตว์ที่ยกตัวอย่างนะครับ เพื่อเอาบ้านที่สบายใจฉันใด คนเรา เพราะฉะนั้น นี่คือ การพูดถึงปรากฏการณ์ในจักรวาลว่าพุทธะจนถึง การเปลี่ยนคนเราเปลี่ยนร่างที่เป็นมนุษย์ เป็นกายมนุษย์เพื่อกายสวรรค์ และเปลี่ยนสูงขึ้นไปโดยทำนองนั้น จนถึงปัจเจกพุทธะขั้น โพธิสัตว์และขั้นพุทธะทั้งหลายนะครับนี่คือเรียงลำดับ ความสำคัญนะครับของแต่ละบุคคลนะครับตามสมมตินะครับไม่ใช่บุคคลจริงๆต่อไปข้อที่789ปรากฏการณ์ในจักรวาลคือพุทธะเป็นตอนที่3นะครับแต่ปรากฏการณ์ทุกอย่างนั้น ล้วนแต่เป็นสิ่งที่พวกเธอได้แสวงหาหรือได้ทอดทิ้งโดยเสมอกันด้วยกันทั้งสิ้นทั้งนั้นเพราะฉะนั้น จึงเกิดมีผลคือความ ปรากฏการณ์ใน จักรวาลคือพุทธะตอนที่3นะครับ ขอทบทวนอีกครั้งว่าแต่ปรากฏการณ์ทุกอย่างนั้นล้วนแต่เป็นสิ่งที่เธอได้แสวงหาหรือได้ทอดทิ้งโดยเสมอกันด้วยกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจึงเกิดมีผลคือความแตกต่างระหว่างสิ่งเหล่านั้น แต่มันจะเป็นไปได้อย่างไรในข้อที่ว่าตัวธรรมชาติเดิมอันเป็นเนื้อแท้ของสากลจักรวาลนั้นจะตกอยู่ภายใต้อำนาจของการถูกทำให้แตกต่างกันเช่นนั้น นี่ก็เป็นเรื่อง โกอานปริศนาธรรมเราอย่าไปเอาเนื้อหาสาระนะครับ เอาอย่างเดียวว่าจิตมันโพล่งหรือเปล่าฟังแล้วไม่โพล่งก็หาบริอื่นเรื่องอื่นให้มันโพล่งทุกอย่างเป็นเรื่อง ทิ้งต่างมาทั้งนั้นยกตัวอย่างสมมุติมาทั้งนั้นนะครับไม่ใช่อธิบาย ไม่มีอะไรจริงจังเลย ต่อไปข้อที่790เหนือกฎแห่งความเป็นเหตุผล มีผู้ถามปรมาจารย์หลวงปู่ว่าด้วยอาการอย่างไรที่พุทธะทั้งหลายย่อมประกาศธรรมแก่สรรพสัตว์ เนื่องจากความเมตตาและความกรุณาอันมหาศาลของท่านปรมาจารย์หลวงปู่ตอบดังนี้ พวกเรากล่าวถึงความเมตตาและความกรุณาของท่านว่าเป็นสิ่งมหาศาลก็เพราะว่ามันอยู่เหนือกฎแห่งความเป็นเหตุเป็นผลดังนั้นมันจึงไม่มี ของขีดจำกัด โดยคำว่าเมตตาโดยแท้จริงหมายความว่าไม่รู้สึกว่ามีพุทธะที่จะเป็นผู้ตรัสรู้ พร้อมกันนั้นคำว่ากรุณาโดยแท้จริงย่อมหมายความว่าไม่รู้สึกว่ามีสัตว์ทั้งหลายที่จะต้องปลดปล่อย นี่คือเหนือกฎแห่งความเป็นเหตุและเป็นผลนะครับ ต่อไปข้อที่791มิได้สอนโดยคำพูดหรือให้เข้าใจโดยวิธีอื่นใด โดยความเป็นจริงแล้วธรรมของพุทธะเหล่านั้นมิได้ถูกสอนโดยทางคำพูดหรือโดยวิธีทำความเข้าใจกันโดยวิธีอื่นทางฝ่ายผู้ฟังนั้นเล่าไม่มีใครได้ยินหรือได้บรรลุอะไรเลย มันเหมือนศาสดาในฝันสอนประชาชนในฝัน เรานอนฝันแล้วก็คิดว่าเป็นศาสดา แล้วคิดว่ามีประชาชนมาฟังนี่มันความฝัน จึงบอกว่ามันเหมือนกับ ศาสดาในฝันสอนประชาชนในฝันเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปข้อที่792เป็นข้อสุดท้ายสำหรับคืนนี้นะครับ ไม่ได้สอนโดยคำพูดหรือให้เข้าใจโดยวิธีอื่นใด เมื่อกล่าวถึงการสั่งสอนทั้งหมด เหล่านี้ ถ้าหากว่าเป็น เห็นแก่ทางอันประเสริฐ นั้น อาตมาหมายถึงปรมาจารย์ฮงโปนะครับก็จะกล่าวแก่ท่าน จากความรู้สึก อันลึกจากความรู้อันลึกและนำท่านไปข้างหน้าและท่านอาจจะเข้าใจคำที่อาตมากล่าวได้โดยแน่นอน แต่สำหรับ ความเมตตา และความกรุณานั้น ถ้าสมมุติว่าอาตมาจะเอาสิ่งต่างๆมาคิดและทำการศึกษาถึงความคิดเห็นของคนอื่นๆเพื่อเห็นแก่พวกเธอ โดยการกระทำทั้งสองอย่างนี้ จะไม่ช่วยให้พวกเธอ เข้าถึงความรอบรู้ต่อจิตของตนเธอเอง จากภายในตัวเธอเองได้เสมอ นี่คือ ข้อที่792นะครับ ขอย้ำ ทวนอีกครั้งว่า ข้อที่192ก็ชื่อมิได้สอนให้โดยคำพูดหรือให้เข้าใจโดยวิธีอื่น นะครับ เมื่อกล่าวถึงการสอนทั้งหมดเหล่านี้ถ้าหากว่าเห็นแก่ทางอันประเสริฐนั้น มาประมาณวงโปก็จะกล่าวแก่ท่านจากความรู้อันลึกและนำท่านไปข้างหน้า และท่านอาจจะเข้าใจคำที่อาตมากล่าวได้โดยแน่นอนแต่สำหรับความเมตตาและความกรุณานั้นถ้าสมมติว่าอาตมาจะเอาสิ่งต่างๆมาคิด และทำการศึกษาถึงความคิดของคนอื่นๆ เพื่อเห็นแก่พวกเธอโดยการกระทำทั้งสองอย่างนี้จะไม่ช่วยให้พวกเธอเข้าถึงความรอบรู้ต่อจิตของเธอเองจากภายในตัวเธอเองได้เลยในที่สุดสิ่งทั้งสองนี้จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย นี่ก็คือ การที่ปรมาโตตอบผู้สนใจว่าการทำไมจึงไม่สอนโดยคำพูด หรือให้ทำให้เข้าใจได้โดยวิธีอื่น ไม่ต้องให้มีคนเข้าใจไม่มีเรื่องที่จะเข้าใจไม่มีใครที่จะเข้าใจนะครับเช่นเดียวกับไม่มีธรรมที่บรรลุถึงได้ไม่มีธรรมที่บรรลุถึงไม่ได้ก็ไม่มีทั้งนั้นนะครับเป็นภาษาเป็นคำพูด นะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปติดอยู่ในภาษา อย่าไปยึดอุปสา เรียกว่าอุปทานในภาษา นี่แหละครับคือ สิ่งที่ปรมาณวงโตได้ฝากไว้ให้พวกเราได้ เข้าใจ นะครับ ซึ่งเป็นวลีสั้นๆซึ่งท่านก็ได้พยายามที่จะ ทั้งบันทึกและบันทึกไว้ นะครับ หรือให้ลูกศิษย์บันทึกอะไรเราก็ไม่ทราบข้อมูลตรงนี้นะครับ แต่ว่าเป็นคำสอนห่วงโปอยู่ในหนังสือ พระสูตรสูตรห่วงโปนะครับท่านพุทธทาสเป็นคนแปล เอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ พรุ่งนี้พบกันใหม่สำหรับวันนี้ ผู้ที่สนใจ สงสัยหรือต้องการสนทนาธรรมแลกเปลี่ยนญาณทัศนะซึ่งกันและกันนะครับ ให้ติดต่อผมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0891260689 นะครับและ 0925133279 นะครับ 029397466 นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ขอยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ